สวัสดียามเช้าค่ะ พี่น้องเจ้าจำต้นผักขี้เหล็กต้นน้อยๆที่เคยข่อย เคยถ่ายคลิปสั่นให้เบิ่งบ่ ข่อยว่าสิเก็บค่ะ ตอนนี้มันยอดหลาย ว่าสิเก็บแกงว่าซานบัดนี้ ข่อยมาเบิ่งข่อยก็ย่างเบิ่งซุมื้อละวะ หนอน ชิเมโจได้เต็ม <laughs> แต่ว่ายอดมันงามคักยอดผักขี้เหล็กขาวนะคะนี่ สวยหนอนไหม ที่หาหยังมาหดไว้เนาะ พอได้เก็บแกงพุ่นล่ะ จะสั่งอีหลีเด้อเบิ่งเนี่ย กินใบซอยเบิดว่าสิมาเก็บแกง เห็นยอดมันอ้วสั่วสันเด้ ต้นน้อยๆที่เคยทายนั่นล่ะที่ยอดแขนงน้อยๆเห็นไหม นี่ไหมหนอนกินของข่อยพี่น้องเบิ่งเนี่ย อื้อหือ ปัดย้ำข่อยต้มนะสัวที่จืด เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดู เบิ่ง เบิ่งความ นี่ของมันดู เฮ็ดจังใดกับมันดี กินก็กินจนว่าสอยเบิดแหม อย่าด่ามาเด้อทุกคน เบิ่งแหน่ว่าสิเก็บแกงแน่ก็ได้ ขอบคุณทุกคนเด้อที่คอยสนับสนุนกันตลอดค่ะ